ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ ซี แอล สองห้าศูนย์ Scrambler CL สามร้อย Scrambler และ CL ห้าร้อย Scrambler ซึ่งภาพที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นภาพ ซี จี จากนิตยสาร Young Machine ของญี่ปุ่น ได้มีการคาดหมายถึงความเป็นไปได้ในการที่ Honda กำลังเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ซีรีส์ใหม่ ในแบบ Scrambler คลาสสิกย้อนยุค โดยวิเคราะห์ความเป็นไปได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่ามีความเป็นไปได้มากทีเดียวครับ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่า พื้นฐานเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย และ ห้าร้อย ซีซี นั้น อยู่ที่เมืองไทยของเราครับ ถ้า Honda มีแผนพัฒนาออกมาจริงแล้วก็ เมืองไทยของเราจะเป็นฐานผลิตทั้ง สาม โมเดลที่ว่านี้ เช่นเดียวกับการที่ Honda ได้มีการพัฒนา Rebel สองร้อยห้าสิบ Rebel สามร้อย และ Rebel ห้าร้อย ซีซี โดยใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากระแสข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องจริง ซี แอล สองห้าศูนย์ ซี แอล สามร้อย และ CL ห้าร้อย Scrambler จะเป็นซีรีส์ใหม่ที่มีการพัฒนาและผลิตจากเมืองไทยของเราส่งไปยังตลาดทั่วโลกเช่นกัน ปัจจุบันนี้ Rebel สามร้อย ในเมืองไทยวางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ล่าสุด Honda ญี่ปุ่นได้มีการเปิดตัว Rebel สองห้าศูนย์ เอส ที่มีหน้ากากครอบไฟหน้า เปิดตัวไปในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยราคา หกแสนสามหมื่นแปดพัน เยน คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ เป็นเครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ยี่สิบหก แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ซึ่งแตกต่างจาก Rebel สามร้อย ในเมืองไทยของเรา ส่วน Rebel ห้าร้อย ปัจจุบันนี้มี สอง แบบให้เลือกครับ ก็คือรุ่นธรรมดา สองแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อย บาท และรุ่นพิเศษ Bobber Supreme Edition สองแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อย บาท มีชุดแต่งรอบคัน ตั้งแต่มีหน้ากากครอบไฟหน้า ยางสปริงหุ้มแกนโช้คอัพหน้า ยางครอบแกนโช้คอัพ ตรงระหว่างแผงคอบนและแผงคอล่าง เบาะนั่งสีน้ำตาล แฮนเดิลบาร์สีดำ ฝาครอบหม้อน้ำแต่ง โครงป้องกันเครื่องยนต์ พักเท้าแบบบอร์ดสีดำ และอื่นๆอีกหลายจุดด้วยกัน พื้นฐานเครื่องยนต์ก็เหมือนกับตระกูล ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ สองสูบเรียง Double Overhead Camshaft สี่วาล์วต่อสูบ ปริมาตรจริง สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ซึ่งถ้าหากว่าเจ้า ซี แอล สองห้าศูนย์ ซี แอล สามร้อย และ ซี แอล ห้าร้อย Scrambler มีการพัฒนาออกมาจริงแล้วก็ พื้นฐานเครื่องยนต์ก็จะเหมือนกันกับ Rebel สองห้าศูนย์ Rebel สามร้อย และ Rebel ห้าร้อย นั่นเองครับ ยังแมชชีนได้มีการคาดหมายว่า ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปลายปีนี้ อาจจะมีการเปิดตัวทั้ง สาม โมเดลที่ว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ